อัปเดตความเคลื่อนไหวนะคะ คอนเสิร์ต Blackpink ที่โคเปนเฮเกนเดนมาร์กเมื่อคืนนี้ค่ะ ต้องบอกว่าสนุกมากๆเลยนะคะ ทั้งรอบ sound check แล้วก็รอบตอนที่สาวๆ Blackpink ค่ะ ขึ้นเล่นคอนเสิร์ตเนี่ย ก็ต้องบอกว่าโหดูแล้วก็ตลกมากเลยนะ พี่จีซูค่ะ เธอแสบมากๆเลยค่ะ มีการเลียนแบบรุ่นพี่อย่างแทยังbigbang อีกด้วย ตอนที่ขึ้นเล่นคอนเสิร์ตนะคะ แบบทะเล้นทะเล้นค่ะ ไปดูกันเลยนะคะว่าเธอค่ะเลียนแบบอะไรรุ่นพี่เอาไว้บ้างนะคะ
I love you.
I love you.
Yeah, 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 yeah.
เป็นไงกันบ้างคะ ความซ่าของพี่จีซูธรรมดาซะที่ไหนเนาะก็เรียกว่าสนิทกันนะคะ ไปไหนมาไหนด้วยกันก็อยู่บ่อยครั้งนะคะ เลยเนี่ยทำให้มีการนะหยิบเอามาล้อเลียนเล่นนะ แล้วก็น้องๆค่ะก็ตามเนียนๆกันไปนะคะ ส่วนเมื่อคืนนี้ค่ะก็มีโมเมนต์ที่เต้าลิกับโรเซ่ค่ะแหมหวานกันอีกแล้วนะ แล้วก็สงสัยว่าท่านี้จะเป็นท่าประจำของพวกเธอนะคะ แต่ก็ขำค่ะตอนที่โรเซ่ค่ะหันมามองประมาณว่าโอ้ยงานนี้โดนกอดแน่นๆแน่ๆอีกแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ ประมาณว่ารู้ตัวก่อนล่วงหน้าเนาะส่วนเจนนี่ค่ะเมื่อคืนนี้ก็มีช็อต feel ค่ะ ที่ต้องบอกว่าน่าสงสารเธอเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเธอนั้นเต้นเก่งนะคะ แล้วก็เต้นแบบสุดพลังมากๆค่ะ จ้างร้อยเต้นล้านกันเลยทีเดียวค่ะ พอพักเนี่ยก็แบบว่าหอบแฮกๆนะอย่างที่เห็นค่ะบลิงเนี่ยก็ไปทักเธอนะตอนที่เธอ พักแวะดื่มน้ำอะค่ะ ก็มีการโบกไม้โบกมือประมาณว่าไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนก็คือเต็มที่มากๆนะคะ เวลาที่ขึ้นแสดงค่ะ คอนเสิร์ตก็สนุกอย่างที่เห็นนะคะ ส่วนเมื่อคืนนี้น้องลิซ่าก็นอกจากจะขึ้นเล่นคอนเสิร์ตแล้วเนี่ยเธอก็มีการมาอวดรูปภาพใช่ไหมก็ลุคนี้ต้องบอกว่าว้าวมากๆค่ะ ชอบมากเลยเนาะขาที่เธอนั้นดูยาวอยู่แล้วนะคะ ยิ่งดูยาวเข้าไปอีกค่ะ เวลาที่ใส่ส้นสูงลุคนี้คือดีค่ะ สวยปนเท่นะคะแอดก็เอาโมเมนต์เก็บตกจากเมื่อคืนมาฝากนะคะ มีบรรยากาศค่ะน่ารักน่ารักเกิดขึ้นหลายอย่างเลยเนาะก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า